คนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำผิดกฎหมาย โดยไม่รู้ตัว ปัจจุบันผมเป็นทนายความแล้วก็เป็นผู้ไกล่เกลี่ยประจำสถานีตำรวจ แต่ละวันนะครับก็จะมีทั้งคู่กรณีนะครับหรือว่าผู้ที่ต้องการปรึกษาทางกฎหมายเนี่ยมาพูดคุยกับผมอยู่มากมาย แต่สิ่งที่น่าเสียใจเลยนะครับคือกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเหล่านั้นนะครับทำผิดกฎหมายโดยที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำผิดเลย วันนี้นะครับผมจะมาเล่า ห้า กรณีนะครับของคนไทยที่มักจะทำผิดกฎหมายกันโดยไม่รู้ตัว ซึ่งคุณก็อาจจะกำลังทำผิดอยู่ก็ได้นะครับ กรณีแรกนะครับคือการหมิ่นประมาทบนโลกออนไลน์ คุณเคยเป็นไหมครับ ว่าคนอื่นด่าคนอื่นนะครับลงบนเพจ Facebook ลงบน Facebook ของตัวเอง ในกลุ่ม ไลน์ หรือว่าโพสต์ใน TikTok หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าการที่เราพูดความจริงลงไปเนี่ยยังไงก็ไม่ผิดหรอก แต่จริงๆแล้วนะครับตรงนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ เพราะแม้คุณจะโพสต์ความจริงลงไปในนั้นก็ตาม แต่ถ้าความจริงนั้นนะครับทำให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น จัดเป็นนะครับการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ซึ่งการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับมีโทษที่หนักกว่าการหมิ่นประมาทธรรมดาธรรมดามากเลยนะครับ โดยโทษของการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยมีโทษนะครับจำคุกสูงสุดไม่เกินสองปี แล้วก็ปรับไม่เกิน สองแสน บาท ซึ่งในซึ่งตัวผมเองครับจากประสบการณ์ที่เคยพบเจอมาเนี่ยโดยมากการหมิ่นประมาทเนี่ยมันจะจบมันก็จะจบลงนะครับโดยการประนีประนอมยอมความไป แต่กว่าจะถึงขั้นนั้นนะครับตัวคุณเองนะครับจะต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับทั้งในการเดินทางรวมถึงค่าเสียหายที่ต้องจ่ายให้กับคู่กรณี กรณีต่อมาครับการข้ามถนนผิดที่หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าเราสามารถข้ามถนนตรงไหนก็ได้นะครับไม่ผิดกฎหมาย แต่จริงๆแล้วนะครับตามพรบจราจรทางบกเนี่ยการข้ามถนนนะครับจะต้องข้ามเฉพาะตรงทางม้าลายเท่านั้นนะครับ ซึ่งใครที่ไม่ทำตามเนี่ยก็ไม่ได้มีโทษที่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับคือปรับไม่เกินสองร้อยบาท แล้วถามว่าผมเอาพูดให้ฟังทำไมครับสิ่งที่ผมเคยเจอและมันหนักหนากว่านั้นคือเมื่อคุณถูกรถคันอื่นนะครับมาชนในขณะที่คุณข้ามถนน เพราะแทนที่นะครับ กฎหมายเนี่ยจะสันนิษฐานว่าคุณเป็นฝ่ายถูกนะครับแต่เมื่อคุณทำผิดกฎหมายขึ้นมาเนี่ยคุณเองนะครับเป็นฝ่ายที่จะต้องดูแลตัวเองทั้งความเสียหายทั้งร่างกาย แล้วก็เวลาในการทำงานที่สูญเสียไป อย่างที่สามครับการใช้พื้นที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาต หลายๆคนนะครับอาจจะเห็นเป็นภาพที่ชินตากันเลยการที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเข็นรถเข็นไปขายนะครับตามหน้าโรงเรียนหรือตามสถานที่ราชการที่มีคนเข้าออกเยอะๆ หลายๆคนหนักกว่านั้นนะครับถึงขั้นเอาร่มเอาอะไรนะครับไปตั้งกลางไว้ตรงนั้นเลย ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการผิดประมวลกฎหมายที่ดินนะครับว่าใครไม่มีประชาชนนะครับไม่สามารถครอบครองทรัพย์สินซึ่งเป็นของทางราชการได้ไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้นนะครับกรณีแบบนี้นะครับผมเจอเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะตามหน้าโรงเรียนที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชอบไปตั้งรถเข็นขายกัน หรือว่าไป ทำเป็นโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะเป็นร่มไปตั้งวางขายกันแถวนั้นนะครับกรณีที่ผมเจอนะครับก็คือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีกรณีทะเลาะกันกับตัวของเทศกิจ และเขาก็อ้างว่าเขาอ่ะขายของตรงเนี้ยมันนานมากๆแล้วเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยถูกกระทำไม่ยุติธรรม ท้ายที่สุดแล้วนะครับ กรณีแบบนี้จบลงตรงที่ตัวของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องเข้าไปขอโทษทางเทศกิจนะครับ แล้วก็ขอผ่อนผันการรื้อถอนตัวของสิ่งที่เขาก่อสร้างลงไป อย่างที่สี่นะครับคือเปิดเพลงเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน หลายคนนะครับ ตรงนี้จะมีความเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะเปิดเพลงยังไงก็ได้ถ้าอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นการผิดกฎหมายอาญาเลยนะ มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่กรณีที่ผมเคยเจอนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นสารตั้งต้นนะครับ หรือว่าเป็นสาเหตุเนี่ยในการนำไปสู่การทะเลาะวิวาทต่อมา แล้วพอไปถึงสถานีตำรวจเรื่องก็กลับตาลปัตรตัวเองเป็นฝ่ายผิด แล้วต้องไปชดใช้ค่าเสียหายค่าละเมิดอะไรเขาซะอย่างนั้นนะครับ กรณีสุดท้ายนะครับก็คือการขับรถย้อนศร ในประเทศไทยเนี่ยเราเจอกันเยอะมากนะครับ ทางแยกทำเองนะครับ เราจะเห็นนะครับ เยอะแยะมากมาย มอไซค์นี่เลี้ยวกันสนุกนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยมันไม่ไปชนใครหรือมันไม่ถูกใครชนเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยถูกชนขึ้นมานะครับ คุณนะครับเป็นฝ่ายผิด จะต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับ ในส่วนของรถที่สูญเสียไปกับสุขภาพหรือว่าความบาดเจ็บซึ่งเกิดขึ้นกับคู่กรณีด้วยนะ เห็นไหมครับว่าเรื่องกฎหมายนี่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ แล้วสิ่งที่คุณทำทุกวันเนี่ยก็อาจจะผิดกฎหมายโดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมจึงอยากย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการไม่รู้กฎหมายเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างในการพ้นผิด ตัวคุณล่ะครับเคยทำผิดกฎหมายข้อไหนโดยที่ไม่รู้ตัวบ้าง คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้นะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคนไหนที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ